โอเค ต่อไปนะคะ เราจะพูดถึง advanced skill กันต่อเลยนะคะ advanced skill ในหัวข้อนี้จะพูดถึง use of language นั่นเอง language ก็คือภาษาใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอะไรก็ว่าไปนะ มันก็จะต้องรู้ว่าวิธีการใช้เนี่ยควรจะต้องใช้อย่างไรนะคะ เอาไปประยุกต์ใช้นะ โอเค เขาบอกว่าต้องมี have a clear เออ have clear voice นะไม่มี อะ โทษที clear voice ก็คือเสียงต้องดังชัดเจนนะ ต้องพูดชัดนั่นเองนะ appropriate language นะนี่สำคัญคือต้องใช้ภาษาที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ไม่ควรพูดอะไรที่ไม่ควรพูดประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้ยังจะมีข้อความที่เราควรจะต้องเข้าใจอีกนะคะ ก็คือว่า effective use of language นะ you will develop คือสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องสร้างเพื่อที่จะก่อให้เกิดการใช้ภาษาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เวลาคุยกับใครในที่มีคนเยอะๆ มารวมกันเนี่ย สิ่งแรกเลยที่จำเป็นต้องทำคือ a rapport with and between the performers นะคะ rapport นะคะ ก็คือมิตรไมตรีการสร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะ ระหว่างนะผู้เล่นด้วยกันเอง คือแนะนำคนนั้นคนนี้อ่ะพูด คือไม่ใช่แบบว่าแหมชมแต่คนนี้คนเดียวหรืออะไรเงี้ย เราก็จะต้องพูดเพื่อที่จะสร้างสัมพันธภาพอันดีนะคะในทีมให้เกิดขึ้น ถูกไหมถ้าเป็นกีฬาประเภททีม หรือแม้ว่าจะเป็นกีฬาประเภทเดี่ยวก็ตาม ก็ต้องแบบเฮ้ยอ่ะเรารู้จักกันหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องแบบว่ามีมิตรไมตรีหน่อยนึงนะคะ เขาเรียกว่า rapport นะ ถัดไป a high level of sports specific knowledge แน่นอนต้องมีความรู้นะคะในกีฬาเฉพาะด้านนั้นๆ ในระดับที่ high level เลยต้องระดับสูง ใช่ไหมคือเหมือนกับว่าต้องรู้ดีอะรู้รู้เกือบทุกเรื่องทุกซอกทุกมุมประมาณนี้นะคะ including รวมถึง technical and tactical knowledge นะรวมถึงความรู้ในด้านเทคนิคทักเอ่อ tactic นะแล้วก็ rules and regulation สำคัญมากต้องรู้กฎกติกาและข้อบังคับนั่นเองนะคะ between the performers ก็คือจะต้องแบบว่ามีทำให้ performer ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะต้องรู้ในเรื่องเหล่านี้ใช่ไหมคะนะก็คือการสื่อสารเนี่ยจำเป็นมากๆเลยต้องบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะถัดมาคือ a sense of respect between performers นะคือ sense of respect หมายถึงความรู้สึกที่มีความเคารพนับถือกันนะคะก็ต้องมีความเคารพนับถือกันในระหว่างผู้เล่นด้วยกันเองนะคะการใช้ภาษานะคะระหว่างโค้ชและผู้เล่นด้วยกันก็จะต้องพูดจากันอย่างดีๆ แล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยในบ้านเราเนี่ยมันก็จะเคารพกันอยู่แล้วเนาะรุ่นพี่รุ่นน้องถูกไหมแต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็เคารพกันเหมือนกันคนไหนมาก่อนคนไหนมาหลังใช่ไหมคะคนไหนอยู่ทีมนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบว่าอ่ะเคารพเขาหน่อย และที่สำคัญก็คืออ่ะใครเขาอยากพูดเนี่ยก็ให้เขาพูดต่อให้เราไม่พอใจเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าเฮ้ยจังหวะนี้เราควรแทรกไหมเราควรที่จะแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยตอนไหนอะไรประมาณนี้นะก็คือการแสดงออกให้เห็นถึงความเคารพเขานั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ the sports performance of individual and teams นะคะก็คือจะต้องแบบว่า ให้ความเคารพนะคะในการเล่นนะของผู้เล่นนะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นแต่ละคนนะคะในทีมแล้วก็ในฐานะทีมเดียวกันด้วยนะคะอันนี้ก็จะต้องให้ความสำคัญนะคะโอเค ทีนี้เขาก็แนะนำว่าถ้าเราเนี่ย working with beginners ถ้าเราจะต้องไปโค้ชเด็กน้อย beginner หรือว่าผู้เริ่มต้นนะคะให้ใช้ basic language ก็คือภาษาง่ายๆนะไม่ต้องพูดอะไร technical ยากมากยากยากมากมาย ไม่ต้องใช้คำวิลิศมาหราประมาณนี้นะ basic แต่ถ้า working with elite performers คำนี้น่าสนใจ elite แปลว่าแบบชั้นสูงแล้วอะไรเนี่ยประมาณแบบผู้เล่นที่แบบมีประสบการณ์แล้วประมาณนี้นะคะก็จะต้องใช้ภาษาที่ much more technical ก็คือมีความมีเทคนิคมากขึ้นนะคะใช้คำศัพท์ที่อาจจะชั้นสูงมากขึ้นนะคะ A good leader will increase performers' knowledge by explaining techniques, tactics, rules, and regulations in a clear and concise way. นะผู้นำที่ดีนะคะจะต้องสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพหรือเพิ่มความรู้นะเพิ่มความรู้ของผู้เล่นเนี่ยนะคะโดยการ explain ก็คืออธิบาย อธิบายเทคนิค อธิบายแท็กติก แล้วก็กฎกติกามารยาทนะคะต้องอธิบายในลักษณะที่เคลียร์ชัดเจนนะคะและ concise way concise แปลว่าถูกต้องเหมาะสมนะคะอันนี้สำคัญมากเลยต้องอธิบายให้เคลียร์แล้วต้องอธิบายด้วยคำพูดที่เหมาะสมถูกต้องนะคะใช้คำที่ถูกต้องนะถัดมา at all times a good sports leader will think before speaking อันนี้สำคัญมาก at all times นะก็คือตลอดเวลานะคะตลอดเลยที่เราจะอยู่กับผู้เล่นเนี่ยนะคะผู้นำทางกีฬาที่ดีจะต้อง think before speaking คือคิดก่อนพูดทุกครั้งนะไม่ใช่อยู่ดีๆ จะพูดอะไรก็โพล่งออกไปนะคะอันนี้เราต้องคิดก่อนพูดก่อนอันนี้สำคัญมากเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเด็กๆ หรือว่านักกีฬาเนี่ยเขามองเราเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เขาเป็นคนดี อยากให้เขาเป็นคนเก่งในอนาคตเราก็ต้องเป็นตัวอย่างถูกไหมคะดังนั้นสิ่งที่เราพูดออกไปมันสำคัญมากเลย เราต้องคิดก่อนพูดนะอ่ะทีนี้ก็เขาอธิบายเพิ่มว่า to demonstrate respect นะกูตก P ไปอ่ะแก้ซะ respect เหมือนเดิมก็คือเพื่อที่จะ demonstrate ก็คือแสดงนะ demonstrate แปลว่าแสดง แสดงให้เห็นถึงความเคารพนะคะ for all people involved in the session or sports event ก็คือแสดงให้เห็นถึงความเคารพนะคะกับทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับการซ้อมนะคะหรือการเล่นกีฬาครั้งนี้นั่นเองนะด้วยคำพูดและวาจาของเราเนี่ยนะถ้าพูดดีเป็นศรีแก่ปากถูกไหมนะดังนั้นเนี่ยคิดก่อนพูดนะคะ เอาละนี่ก็คือ use of language นั่นเองค่ะ